ครับสวัสดีฮะไซเติ้ลนะเริ่มเพลงของ เอ่อกราบเท้าย่าโมนะฮะ ที่ตรงจุดนี้นะฮะวันนี้เก็บพริกเหลืองอินโดที่ อำเภอ หนองบุญนาคฮะ
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้อ แทบบาทยาโม ที่ลานเติบโต เพราะคนแม่ย่า ลูกทิ้งแผ่นดินถิ่นอีสาน จากมิตรวงวานบ้านป่าเพื่อก้าวเข้ามาเป็นศิ
สวยไหมครับพริก
ลปิน
นายหยิบให้ดูนะฮะ
เพราะความอยากดังอยากดีของลูก
เหลืองแดงส้ม เห็นไหมฮะ
เหมือนถูกดลใจ
โคราชของเราก็สามารถที่จะปลูกได้เช่นกันนะฮะ
ให้ทิ้งบ้านไป เพราะคำยา
อากาศบรรยากาศดีมากเหมาะสำหรับพริกเหลืองอินโด
หมิ่น บัดนี้ลานมากราบย่าแล้ว ความหวังเพลิดแพรวไม่สิ้นซบหน้าจูบดินเบื้องบาทย่าตน คุณย่าโม
ทีมงานของปอพี่สุดเขตนะฮะ
เหมือนดังร่มโพ พงาดคุ้มครองปกป้องโคราชมีอำนาจเหนือใจทุกคน เป็นแสงสว่างอยู่กลางเมืองรุ่งเรืองสตรี วีรชนใครไหว้ใครบนได้ดังอธิษฐาน สองมือกราบลงที่ตรงเนื้อ แทบบาทยาโม แต่เล็กจนโต เห็นยาตระหงาน จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน จะขอทนไป บ่ยาน จะอยู่อีสานเป็นหลานย่า โม
ดกเป็นฟันเป็นหวีเลยฮะ
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้
ตรองเนื้ออ่อน
อแทบบาทยาโม
ปาจาโม
แต่เล็กจนโต เห็นยาตระหงาน
ดกจริงๆฮะ
จะทุกข์จะจน
เห็นไหมครับ
สักแค่ไหน จะขอทนไป
อายุ
บ่ยัน
นะครับปีนี้ไอแปลงนี้นะฮะอยู่ที
อีสานเป็นหลานย่า
่ สี่เดือนกว่าๆนะฮะ
โม
เปิดบริสุทธิ์วันนี้เป็นวันแรกฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันฮะว่าในเนื้อที่ทั้งหมดสามไร่เก็บได้เท่าไหร่นะฮะในวันนี้
ราคาคือปังนะ เราลดอีกได้ไหมเนี่ย ลดไม่ได้หรอ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไหมครับ ตั้งแต่นู้นนี่ไปจะดูนเลยฮะ ยาวเป็นกิโลกิโลกันไปเลยนะฮะ สลบแน่งานนี้ เจอสาวคนหนึ่งฮะกำลังเก็บพริกอยู่ฮะ สาวคาบรอยนะฮะ <laughs> ไปได้ทุกที่นะฮะ ตาเอ เก็บพริกเหรอคะ อุ้ยมาชุดแปลกนะฮะสาวสาวเสื้อลายนะฮะ มีเบอร์โทรไหมฮะ
เบอร์โทรไม่มีแต่เบอร์บัญชีแต่เบอร์บัญชี
อ๋อมีแต่เบอร์บัญชีโอ้ว้าว <laughs> ไปดีกว่านะฮะ
เบอร์โทรไม่มีเบอร์เบอร์บัญชีได้ไหม
ไหนเก็บแบบไหนฮะ เปิดบริสุทธิ์นะวันนี้เหลืองแดง ส้ม สวยมากเลยนะฮะสีสัน นะฮะ เหลืองแดงส้มนะครับ นี่ครับ เหลืองแดงส้มใช่ไหมฮะ เหลืองแดงส้ม นะครับ เม็ดนี้ป๊อกใช่ไหมฮะ อ่ะเหลืองแดงส้มนะครับ โอเค เก็บสุดยอดนะฮะ
มันต้องมีลมมาดาดอกแก เขาต้องกลางลมดาแล้วแกก็ถ่ายลม มันยังจิกู ไม่บอกเนาะ
อ่ะเพลงที่สองนะฮะ ชีวิตของนักสู้ หากเหนื่อยนัก ก็จงหยุดพักเสียก่อน อย่าใจร้อน รีบไปเดี๋ยวไม่เข้าที หยุดเรื่องรัก ที่ทรมาน เรื่องงานเรื่องเงินก็ดี พักสักที เดี๋ยวค่อยไป อย่าไปคิด มันปวดใจ ยายหน้าอะไรอ่ะ หมาก
จ้า
หัวเงาะ
จ้า
นะฮะเตรียมพร้อม
จ้า
อย่าดมอย่ามอง ป๊าด นะครับ ดูแรงเก็บพริกฮะดูแรงเก็บพริกครับ วันนี้จะเอากี่โลแม่
ไม่รู้
เอาทั้งห้าสิบโลได้ป่ะ
ได้สัก หาโลมั้ง
โอ้โหดูนะครับแรงเก็บพริกเหลืองอินโดนะฮะส่วนมากนะฮะจะ สามสามท่านนะรวมแล้วได้ อ่ารู้สึกว่าน่าจะได้ประมาณสามร้อยเอ้ย เดี๋ยว แปด แปดสามยี่สิบสี่นะฮะประมาณสามท่านนะฮะ สองร้อยสี่สิบ ปีนะฮะ สาวโคราชนะดูสาวโคราชนะฮะ อ่า ชีวิตของนักสู้นะฮะ ดูสาวโคราชซะก่อนนะกินไปด้วยตำหมากไปด้วยใช่ไหมแม่
จ้า
ป๊าดยืมแม่เป็นไซเติ้ลซะเลยเนี่ย นี่เห็นไหมฮะไม่จำเป็นต้องหนุ่มสาวนะเห็นไหมฮะเก็บพริกเหลืองอินโด
มีแต่รุ่นห้าสิบก็หกสิบเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบกว่าแล้วนี่น่ะ
นั่นดิ มีแต่รุ่นนี้แหละ
อืม
ทำงานบ้านนี่
สุดยอดเลย
รุ่นน้อยตัวนั้นเขาเข้าโรงงานหมด
เห็นไหมนะฮะ นี่ได้เยอะแล้วแม่เก็บตั้งแต่เช้าแล้วแม่
เท่านี้เลย
ป๊าด
มาจะสายไปวัดนะ
มาแต่สายแล้วเนาะ
จ้า ไปวัดนะ
โอ้ เห็นไหมครับ
ไม่ได้มาแต่เช้าแล้วก็ดอก
ดก ตาล่ำตาเหลือก เนาะโอ้โห อันนี้มันล้มแล้วแม่
ตำหมากแล้วเว้ย
มันล้มหมดแล้วแม่เนี่ย มันดกเกินห่อ
มันมันไม่ได้ขนาดนะ
ไม่ได้กระนาบเนาะ
เออ
ป๊าด
ไม่ได้ขนาดหมา
ขนาบ
ขนาดข้างล่างหมากัดขาดหมดเลย
ไม่
หมาหมากัดเชือกขาดหมดเลย โอ้โห สุดยอดนะฮะ พริกเหลืองอินโดนะฮะวันนี้ เก็บที่ อำเภอหนองบุญมากนะฮะ จังหวัดนครศรีราชสีมา บรรยากาศ มีสิบกว่าท่านนะฮะ
ไหนวะ อืม อืม ถึงไหนดกฉันก็ตลอดเขา บอเดี๋ยวเขาตลอดเขาก็ให้เขาไปรับมาเองคุณยาย
อืม
เขาไปซีเรียสไปไหนล่ะ
แม่ชอบเพลงนี้ป่ะแม่
เหตุแรงต้นใบไม้
อ่า
ชาวแห้ง แรงไม่
นอนทุกคืนก็นอนฟังอยู่ปุ่น
มี
อืม
พระเทศเดินไปเดินไป
ยืนมองไร
ฉันมีกับนี่ดีเปิดหลวงปู่แหวนเดินหลวงปู่หมีเดินนี่แหละฉันมี
นา น้ำตาปรี ไม่มีน้
จะทำ
ท่านนา
ขอเวร บันดาลให้ชาวอีสานสะอื้นกลืนกำลา ไร พอแห้งตายโอ้นา
นายค่ะ
ยข้า โปรดเมตตาช่วยเหลือคนจน
โอ้สุดยอดนะฮะ รีบนะฮะท่านใดที่อยากจะเข้าร่วมปลูก พริกเหลืองอินโดนะฮะทักศูนย์
เว ร
หก ห้า ศูนย์ แปดเจ็ด
จากบาปนำ
แปด ศูนย์ สามห้า ศูนย์หก ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด สาม เจ็ดหนึ่งเก้า นะฮะ
ขอเวรซ้ำกระทำ
ติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่อง
กรรม
YouTube พิมพ์คำว่าพริกเหลืองอินโดของน้าชัยด้วยนะครับ
ที่พ้น
เดี๋ยวมาดีๆก็บอกว่าพอเราคุยกับความจริงมัน
น้ำมา
เยอะ
อ๋อ <laughs>
บารวมท่วมที่ปน บาปเมืองบนนุนจำประดัง
เรื่องก็ไหนแล้วก็เอาจากไหนมา
ขอเทวดา ท่านจะรู้ไหมว่า พวกข้าเจจัง น้ำแล้ง ขาดหน้าน้ำตา
นะครับสุดยอดเลยนะฮะอย่าช้านะฮะรีบเลย
หลัง กลับระดังท่วมทน
นะในในในสามไร่นี้นะวันนี้ก็น่าจะได้หลายร้อยกิโลอยู่นะฮะ เก็บ ครั้งแรกเปิดบริสุทธิ์ในวันนี้เลย นะฮะเก็บเหลืองแดงส้มนะครับ รีบนะครับ อย่าลืมทักมา ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง เก้า นะครับ
อยู่